สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุ๋ม เห็นด้วยไมค์ถอนคำร้องตอบแซบถ้าได้ 30,000 จะเลี้ยงแค่คนเดียวไหมล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาหนึ่งในพิธีกรที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ซาร่าแบบตัวต่อตัวได้ให้ความเห็นเรื่องนี้ว่าควรจบได้แล้วยิ่งพูดยิ่งเยอะมันจะยิ่งแย่อยากให้ทั้งคู่มองที่ลูกเป็นหลักส่วนประเด็นการตัดสินใจของไมค์ที่ตัดสินใจถอนคำร้องที่ได้พูดคุยกันไมค์บอกว่าเพราะสงสารลูกและส่วนตัวคิดว่าไมค์ทำถูกแล้วเอาเท่าที่ไหวดีกว่าไม่รับผิดชอบอะไรเลยเพราะเคยเจอหลายเคสที่มาฟ้องกับองค์กรทำดีศาลตัดสินให้พ่อจ่ายแต่ก็จ่ายแค่เดือนแรกๆแล้วก็หายไปเลยมีผู้ชายอีกเยอะที่ไม่รับผิดชอบแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องดีถ้าไมค์เก็บเงินแล้วน้องแม็กซ์เวลได้เต็มๆแม้จะไม่ได้รับรองบุตรก็ตามสิ่งที่ไมค์ห่วงคือน้องแม็กซ์เวลจะได้รับการดูแลดีและเต็มที่แค่ไหนกับเงินที่จ่ายรับผิดชอบไปทั้งหมดส่วนหลายคนที่มองว่าเงินนี้จะมีการเอาไปแบ่งดูแลลูกอีกคนบุ๋มก็ได้ให้ความเห็นว่าในฐานะที่เป็นแม่คนแล้วมีลูกก็ต้องเอามาบริหารทั้งบ้านทั้งตัวเองและลูกทุกคนเพราะไม่สามารถรักคนใดคนหนึ่งมากกว่าลูกคนหนึ่งมีรายได้อีกคนไม่มีรายได้จะให้เลี้ยงแต่อีกคนก็ไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ